อันนี้สะพานเขากำลังซ่อมแซมนะครับ เดินกันก็ระวังด้วยนะครับ โอ้ ตัวเล็กลัก มีปลาไหมนะ ปลาน่าจะเยอะนะ ปลาน่าจะเยอะนะ ว้าว แป้นเล็ก โอ้หางเหลืองมาเต็มเลยครับ ดูผู้ชม ดูมันจะกินไหม มันกำลังลอย น้ำมันยังไม่เดินครับตอนนี้ ใส่B9ลงไป น้ำยังเอื่อยๆอยู่เลย ที่ผมดูนะเนี่ยลอยเต็มเลย ปลาเล็กก็เยอะ นี่ไงลอยเต็มเลยครับ เหมือนจังหวะยังไม่กินมันก็ไม่กินนะ แต่ผมชอบมาทำให้ท่านผู้ชมดูเพราะว่า บางทีเขามาตกกันเขาก็ไม่ได้ <laughs> เราก็พยายามหาวิธี ที่ตกให้เขาดูให้เขาเอาไปตกได้ครับ อ้าว พันกัน หางพันเบ็ด ปลาอะไรปลาอะไร ไม่มีปลาตามครับ มันไล่กัดนะเมื่อกี้ ไม่รู้อะไรหรือเปล่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชม ชมชมเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ปลาอะไรอ่ะ อ้าว อ้าวมงมาเฉยเลยครับท่านผู้ชม เฮ้ย โอ้ย มาไงเนี้ย ไม่เจอกันนานนะเนี่ย งูตาแดง โอ้นี่กัด B9 เฮ้ย แสดงว่ามีหลายตัวเมื่อกี้เห็นฝูงขาวๆ เขา drop shot นะครับ เกือบหลุดอีกนิดเดียว มันกำลังจะหลุดแล้ว เดี๋ยว ตอนแรกก็มาโฉบทีนึง บางทีตอนที่เขาว่ายมาโฉบเนี่ยมันรู้เลยนะปึ๊ก แล้วเราก็ต้องเค้นไปผมจะเรียกเค้น ขยี้ เพื่อให้เขากัดเบ็ดเร็วขึ้น เดี๋ยวผมลองใช้ B1 ก่อนนะ บางทีอยู่ที่ช่วงสถานการณ์ด้วย บางตัวก็ไม่กินนะมันไม่ใช่ว่ามันจะกินตลอดนะครับ แต่บางทีเรา ใช้บ่อย B ไหนเราจะลองก่อนถ้ามันกินเราก็ใช้ B นั้น แต่ถ้ามันไม่กินผมก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยปกติของผม แต่หลักๆผมจะใช้ B1 เพราะว่าทรงมันเฟี้ยว อันนี้ B1 นะ น้ำกำลัง ไม่ถือว่าแรงแต่ว่าไหลแล้วแต่ข้างนอกนั่นแรงครับหน้าทางนู้นแรง แต่ข้างฝั่งตรงนี้ยังไม่เท่าไหร่ โอ้โห อันนี้ที่กินนี่คือสับแบบสุดๆเลยครับท่านผู้ชม <laughs> โอ้ถ้าสับแบบนี้นี่เหนื่อยตายเลยนะ เหมือนสับเหมือนแบบเมื่อก่อนเลยอะ ตอนที่แบบ ปลามันเคี้ยวๆ คือแบบต้องเคาะแบบนี้คือใช้แรงครับ คือแบบนี้ ถ้าเรามาตกทั่วๆไปนะโหแบบนี้นี่กินยากมาก อันนี้คือแบบขยี้แบบ สุดๆเลยนะ ไม่ใช่แบบเคาะแบบโยกๆนะ โอ้โหกว่าจะกินได้ แสดงว่าเร็วขึ้นแล้วครับวันนี้ โยนออกไปข้างหน้าแป๊บเดียวก็ตะกั่วมาถึง เราแล้ว เพื่อออกไปไกลๆเลย บางทีปลาก็ไม่กินเลยนะ เยอะจริงๆ แต่มันไม่กินนะ ไม่กินจริงๆครับท่านผู้ชม มันไม่กินจริงๆเลย แปลกมาก เฮ้ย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  เฮ้ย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 ใช่เปล่าวะ ชม เฮ้ย เฮ้ย ชม เฮ้ยไม่ใช่ผมว่าไม่ใช่อ่ะ แบตหมดนะครับท่านผู้ชมเมื่อกี้มันดับไป เดี๋ยวมันน่าจะหมดอีก พอดีแบตมันหมดพอดี โอ้ ขาด ไม่ทันเห็นหน้าเลย อะไรวะ เธอมาได้ยังไง แหมคันยุบเลยนะ กดไปที เกี่ยวสับประหลาดหรือเปล่า หืมหืม หืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แหม เออเออ ไม่ใช่สายพันธุ์เดียวกันนะ ส่วนวันนี้เบรกผมฝืดไว้อยู่นะ มากลับมาเถอะ มาให้เห็นหน้าก็ได้มา เฮ้ย มันจะปลาอะไรเว้ย โอ้มันจะค่อมเชือกแล้วนะ พาดเรือเปล่าวะ เวรละลอดเชือกแล้ว <laughs> ยาวเลย
ปลาดึงเหรอ
ปลาดึง เฮ้ยยังไม่หยุดเลย
เดินไม้ล่างนะ ดึงไม้
นั่นว่าแล้ว โหตัวที่สองแหละ ยังไม่เห็นหน้าเลย มันพลาดกับเชือก สองตัวแล้ว หาตรงไหน <sighs> สองรอบแล้ว ขาดไปสองแล้วยังไม่เห็นหน้าเลย <laughs> ไม่รู้น่าจะโฉมหรือเปล่า โอ้ย ดึงขาดกระจุยเลย จะกินก็กิน อย่างเหลือง เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ย เอาอีกแล้วเหรอ มาให้เห็นหน้าสิ <laughs> ไม่เคยได้เห็นหน้าเลย มันเข้าเชือกมันเป็นข้างหน้ามันเป็นเชือกเขาผูกเรือครับ มันไปถึงนู่นแล้วก็จบแล้วครับ เดี๋ยวผมขอนี่ก่อนนะ อันนี้ก็ขาดก็ขาดไป แต่ถ้าเข้าเรือก็ยังไงก็ขาดอยู่ดีครับ ก็ไม่ต่างกัน เห็นไหม เฮ้ย
เอาอีกแล้วเหรอ
เอาอีกแล้ว
อย่าปล่อยมัน ดึง ปล่อยปล่อยปล่อยก็หายปล่อยก็หายดึงมากๆก็ไม่ได้ ดึงอย่างเดียว
สายมันเล็กอะครับ <laughs> เยอะ เยอะ ไม่ยอมเลยนะ มา ยิ่งว่ายตามน้ำยิ่งไปใหญ่เลย <laughs> คราวนี้ ฮึบได้จังหวะแล้วมาไอ้ท้องขึ้นมาแล้ว ไอ้ท้องขึ้นมาแล้ว มา ไม่เอาปลาก็ได้ให้เห็นหน้าก่อน <laughs> อยากรู้เป็นปลาเลย มันจะเข้าแต่เรือนะ ถ้าถึงใต้ท้องนี่ก็จบเลยนะ ถึงแล้วถึงแล้ว ถึงแล้ว ถึงยังถึงใต้ท้องแล้ว ถึงยัง เปิดเบรกไหม เผื่อมันยังมีก๊อก อันนี้มาที่โล่งละ อันนี้ก็ปล่อยได้ถ้ามันอยากไปนะ <laughs> ถ้าเรือไม่มาเฉียวซะก่อน <laughs> นั่น นั่น โอ้โห ตัวที่3ไม่รอด เบ็ดง้าง บี9นะครับ ของ้างไปแล้ว อันนี้ผมขยับเบ็ดจากเบอร์1เฮ้ยจาก 0.7 ขึ้นมาเบอร์1นะครับ ลองขึ้นมาปีกสักไซส์ แต่ว่าปลา บางอันอย่างหางเหลืองนี่ มันจะกวดเข้ายากเพราะว่า หน้าเบ็ดมันกว้างขึ้น โอ้โหเมื่อกี้กินอยู่ตรงไหนวะกินอยู่ตรงนี้ โอเคไม่ได้สักที เบรกก็ปิดลงไปเยอะเลยครับ นี่แขนผมชา3รอบแล้ว ยังไม่เห็นหน้าเลย นี่ขนาดบอกไม่เอาปลานะ ขอให้ดูตัวเฉยๆ โอ้ยกระมง นี่กระมงครับ อันนี้สบายถ้าเป็นแบบนี้ <laughs> โอ้ กระมงชอบ B1 หย่อนลงไปไม้เดียวครับ ยังไม่ทันได้กดถ่ายเลย แสดงว่าชอบทางนี้ อันนี้ B2 นะครับ มาเป็นฝูงเลย ขึ้นมาได้ตัวหนึ่ง <laughs> อ้าว ติด โอเคครับท่านผู้ชมทริปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำอุปกรณ์ แล้วก็ วิธีการที่เราตกวันนี้เราใช้อยู่สายหน้า 10 ปอนด์นะครับนี่สายหน้า 10 ปอนด์ตะกั่ว drop shot rig ของเรา 15 กรัม ตัวนี้น้ำตอนเช้าก็กำลังดี แรงดี แล้วก็ตัวเบ็ดใช้ตอนแรกๆเลยก็เป็น 0.7 นะ แต่นี่ผมเพิ่งจะมาเปลี่ยนตอนหลังก็ที่โดนปลา ไซส์ไปก็งามผมก็เลยขยับมาเป็นเบอร์1แต่ก่อนหน้านี้เราใช้ 0.7 นอนก็เป็น B9 ที่ใช้นี่ก็ B9 นะ B9 เป็นไง อันนี้ B9 แล้วก็มี B1 แต่วันนี้โดนไปหลักๆเลย B9 ทั้งหมดเลยครับ ก็วันนี้เราโดนตัวกันก็ไม่ได้ตัว โดนไป3รอบ ก็มีครั้งหนึ่งที่โยนลงไปแล้วก็เหยื่อตกลงไปแล้วก็ดึงเลย ก็เสียดายครับ เสียดายมาก ก็อย่างนี้แหละ ก็จริงๆก็หวังแค่ ให้ได้เห็นหน้า ให้ได้เห็นหน้า แต่ก็ไม่ได้เห็นหน้าเลย ก็ ลอกก็วิ่งอย่างเดียว แล้วก็ปิดจนแบบจะหมด ก็อย่างเงี้ยครับ มันคาดหวังไม่ได้ เพราะว่า ของเรามันเป็นชุดเล็ก ตรงนี้สาย PE ก็อยู่ที่ 0.5 สายเล็ก บางทีเราไปฝืนมากก็ไปทางเชือกอันนึง แล้วก็ฝั่งเชือกตรงฝั่งนี้ที่โดนอยู่ตรงนี้ แล้วก็ เชือกของเรือหน้านั้นฝั่งนั้นออกไปนู่น ตอนแรกวิ่งออกไปยาวนู่นอะไร แล้วอีกตัวนึงก็ตรงนี้กะว่าได้เห็นหน้าแล้ว แล้วก็ปั๊มเข้ามาจนจะใกล้แล้วจังหวะน้ำมันไหลแรงปะทะตอนที่เราลากมันอ่อนแล้วนะครับ แต่แค่เราลากมาเฉย ลากมาแล้วมันฮึกสุดท้าย เบ็ดง้างไปอยู่ตรงหัวมุมนี้ แต่กัดตอนนี้น้ำไหลมาทางนี้นะครับ โอเค ก็ทริปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ ก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยช่วงนี้ก็ไม่ได้ทำคลิปก็อยู่แต่บ้าน อยู่กับลูกนี่ลูกยังเล็กก็ค่อนข้าง งอแงก็ไปไหนก็ไม่ค่อยได้ แต่ถ้าไปค้างคืนก็ต้องไปด้วยกัน แล้วก็ ออเดอร์ติดออเดอร์ไปด้วยแหละ เพราะว่าทำกันอยู่2คน ตอนนี้ออเดอร์ก็ไม่ค่อยทัน ทำได้ช้าครับ เพราะว่ายังติดลูกตัวเล็กอยู่ ก็ฝากไว้ด้วยครับหนอนยาง MKB ตัวเบ็ดตะกั่วก็มี เลือกหาซื้อได้ ก็ทริปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ถึง ใช่ไหม